วันนี้ระหว่างรอขึ้นเครื่องนะคะ มาพักที่ Coral Lounge ดื่มสตรอเบอรี่ผสมแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ จิบแล้วชื่นใจ ชื่นใจจริงๆ ชื่นใจมากเลยค่ะ วันหลังสะสมแต้ม มาใช้บริการได้เลยนะคะ ดีมากเลยค่ะ Coral Lounge เชิญนะคะทุกท่านอย่า เราอย่าเสียสิทธิ์ สิทธิ์ที่พึงได้นะคะเติมน้ำมัน ของ อะไรนะ
พีที
อะ เอ่อพีทีเติมน้ำมันพีทีสะสมแต้มก็แลกได้นะคะได้มาพักรอก่อนขึ้นเครื่องดีมากเลยค่ะขอเชิญเพื่อนๆนะคะมีอาหารน้ำยาปู ข้าวหมกไก่สารพัดที่เราจะดื่มได้เราจะกินไหวค่ะเชิญเลยค่ะ ดีมากเลยค่ะใช้บริการ
เออ
โอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะ